Fail.
Damn.
ฮายสวัสดีจ้า อ้าวสวัสดีค่ะ ยันจัง ว่าแต่วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันดีคะเนี่ย วันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวปอจะมาทำคลิปนะคะ เรื่องสุดแปลกค่ะ ในเกมซากุระนะคะ EP ที่ 1 กันนะคะ คือบอกเลยว่าซากุระเนี่ยเป็นเกมที่ขึ้นชื่อเลยว่า อีหยังวะหลายๆอย่างเลยนะคะ ด้วยความที่บางอย่างเนี่ยมันไม่มีที่มาที่ไป แต่มันก็มีให้เราเล่นนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมียันจังนะคะ เป็นคนพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันนะครับหวัดดีค่ะหวัดดี เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูสิ่งแปลกๆในเกมซากุระกันนะ ได้เลยแปลพร้อมกันหรือยังคะไปเร็วน้องชานม ได้เลยค่ะมัมมี่เอ๊ะ หรือว่าเราเนี่ยจะชวนรุ่นพี่ไปด้วยดีไหมคะ เผื่อว่ารุ่นพี่เนี่ยจะเหงาหวัดดีค่ะรุ่นพี่ กำลังยืนรอดิฉันเลยใช่ไหมล่ะคะรุ่นพี่คะวันนี้เนี่ยว่างหรือเปล่าคะ ว่างครับว่าไงจ๊ะวันนี้นะคะปอก็นำมาแค่5อย่างเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วนะคะไม่ใช่แค่5อย่างนะ คือมีอีกหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวปอจะมาเริ่มอันที่1ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับในโรงเรียนเรานี่เลยค่ะทุกคนไปค่ะรุ่นพี่ตามฉันมาเลยนะคะ ปอว่านะคะ อันแรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะเคยสงสัยเหมือนที่ปอเนี่ยสงสัยเหมือนกันแน่ๆเลยนะคะ สิ่งแรกนะคะก็คือจะอยู่ในโรงเรียนของเราเลยนะคะ ทุกคนพอจะนึกออกไหมคะว่าคืออะไรนะคะ สิ่งแปลกๆในเกมซากุระอันที่หนึ่งคือทำไมรูปปั้นอันนี้นะคะถึงมีชีวิตแค่ตอนกลางคืน แล้วทำไมตอนกลางวันเนี่ยถึงไม่มีชีวิตล่ะคะ แล้วสาเหตุที่นางมีชีวิตล่ะคะ มันเกิดจากอะไร หรือว่าอาจจะมีวิญญาณที่อยู่ในร่างรูปปั้นนี้ก็ได้นะ ก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะมโนเองไปได้เลยนะคะ แล้วก็รูปปั้นที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะคะทำไมเขาถึงเอายันนะคะมาแปะไว้หน้าห้องด้วยก็ไม่รู้นะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขาถึงขั้นล็อกประตูเลยนะคะ แปลว่ารูปปั้นสีทองอันนี้นะคะ จะต้องเป็นรูปปั้นที่เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่มันร้ายแรงนะคะ แต่ว่ากลางวันเนี่ยเขาก็ไม่มีชีวิตนะคะ ซึ่งรูปปั้น2ตัวนี้นะคะ จะมีชีวิตแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นค่ะ นี่คือเป็นเรื่องที่สุดแปลกจริงๆนะคะทุกคน เป็นไง ข้อแรกเนี่ยบอกเลยว่าก็สยองแล้วนะคะ ทุกคนไปค่ะ ไปดูเรื่องสุดแปลกนะคะ อันที่2กันดีกว่า เราก็มาเยือนถึงปราสาทแห่งนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคะ เคยมีใครสงสัยไหมคะว่าปราสาทแห่งนี้นะคะ มันคืออะไร มันคือวังหรือว่ามันคืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วใครเป็นเจ้าของล่ะคะ มีใครเคยสงสัยไหมทุกคน ดูสิ มันแบบว่ามันใหญ่โตมโหฬารจริงๆเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างเหมือนเป็นบ้านของคนรวยด้วยนะคะ ดูสิมีฮออยู่ด้วยนะคะ และก็ตรงนี้เลยนะคะทำไมถึงมีรูปน้องแมวนะคะ อยู่ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านของที่นี่นะคะ จะเป็นแมวหรือเปล่า มันมีความเป็นไปได้ว่าเจ้าของบ้านที่แท้จริงนะคะ คือน้องแมวตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าแมวตัวนี้นะคะจะมีเจ้าของแล้วก็เจ้าของเนี่ยก็คือเป็นคนที่รวยมาก ก็เลยสร้างบ้านนะคะที่เกี่ยวกับน้องแมวตัวนี้ขึ้นมาหรือเปล่าทุกคน และนี่นะคะก็เลยเป็นข้อสงสัยของเรานะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นของใคร แล้วใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของนะคะ นี่เลย อันนี้คือเป็นแมวผู้ดีเลยนะเนี่ย แมวตัวสีขาวตาสีฟ้านะคะทุกคน ถ้าใครที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับแมวตัวนี้แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ไปค่ะ เราไปดูเรื่องสุดแปลกข้อที่3กันดีกว่านะคะ และข้อที่3คือ ข้อนี้เลยค่ะ ตรงสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะคะทุกคนมันมีเรื่องที่ปอเนี่ยสงสัยมาตั้งแต่เริ่มเล่นเกมซากุระแล้วนะคะ ก็คือเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้นี่แหละค่ะทำไมเขาถึงเดินวนเวียนอยู่สี่แยกตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะ เดินวนไปเดินวนมาแบบไม่ไปไหนเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีคนบอกว่าพี่ปอเขาเนี่ยไม่ใช่คนนะคะพี่เขาเป็นผีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผีจริงๆนะคะ เขาไม่น่าที่จะมาเดินตอนกลางวันแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ยปอว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนนี่เลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนเนี่ยทำไมถึงมาเดินอยู่บริเวณนี้อย่างเดียวก็ไม่รู้นะคะ ตกกลางคืนนะคะ นางก็คือวิ่งกลับบ้านด้วยนะ ซึ่งแปลว่านางเนี่ยไม่ใช่ผีแน่นอนนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่านางเนี่ยจะเดินวน ไป วนมานะคะ แล้วนางเนี่ยเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆใครที่รู้เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเช่นกันนะคะ ไปค่ะ เราไปดูเรื่องสุดแปลกข้อที่ 4 กันดีกว่านะครับผม นี่เลยนี่เลย และนี่คือข้อที่ 4 ของเรานะคะ เกี่ยวกับเด็ก2คนนี้นะคะทุกคน ทุกคนเนี่ยก็คงไม่รู้ว่าพ่อแม่จริงๆของเด็กสองคนนี้คือใครใช่ไหมคะ ซึ่งปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ไม่มีใครรู้นะคะว่าพ่อแม่ของน้องสองคนนี้นะคะ เป็นใครนะคะ แล้วทำไมเด็กสองคนนี้นะคะ ถึงอยู่ในบ้านกันตามลำพังโดยที่ไม่มีผู้ปกครองนะคะ มีใครเคยสงสัยไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คือปอก็สงสัยนะคะ ก็เลยนำมาทำคลิปนะคะเพื่อนๆ แล้วแบบนี้นะคะ ใครล่ะจะเป็นคนดูแลเด็กสองคนนี้นะคะ และเรื่องที่แปลกก็คือเด็กสองคนนี้นะคะกลับมีพลังทั้งคู่เลยนะคะใครที่เคยเล่นน้องสองคนนี้นะคะ ก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยมีพลังทั้งคู่เลยนะ พี่ชายเนี่ยพลังคือโคตรเวอร์เลยค่ะ ส่วนผู้หญิงคือพลังเกี่ยวกับเวทมนต์คาถานะคะ อันนี้คือก็เป็นอะไรที่แบบว้าว หรือเป็นเด็กที่มีพลังพิเศษก็คืออยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีใครดูแลหรือเปล่า ไปค่ะ ไปดูเรื่องสุดแปลกข้อที่ 5 กันนะคะ ข้อที่ 5 ของเราในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเกี่ยวกับสอนอของในเกมซากุระนะคะเพื่อนๆ มีใครเคยสงสัยไหมคะว่าไอ้ป้ายที่แปะอยู่ตรงนี้นะคะมันคือป้ายอะไรนะคะ แล้วก็คนพวกนี้เนี่ยเขาไปทำอะไรมานะคะ แต่ว่าเท่าที่ปอเนี่ยเอามือถือแปลนะคะ มันเป็นป้ายประกาศจับนะคะทุกคน ก็คือแบบว่าเฮ้ยรู้สึกตกใจนะคะ แปลว่าทั้ง3บุคคลนี้นะคะ ต้องไม่ใช่บุคคลที่ดีแน่นอนนะคะ แต่เป็นบุคคลที่อันตรายนะคะ ทุกคน คนแรกเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงเลยนะคะเมื่อกี้นี้นะคะ ปอก็ได้แปลเพิ่มเติมนะคะ ผู้ชาย2คนที่อยู่ด้านขวาปอเนี่ยเขานะคะ ได้ทำการบุกปล้นธนาคารนะคะ อันนี้คือแบบว่าน่าสนใจนะคะ ส่วนผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือไม่สามารถแปลเนื้อหาได้เลยค่ะว่านางเนี่ยไปทำอะไรมานะคะ จริงๆแล้วนะคะยังมีเรื่องที่น่าสงสัยเนี่ยในเกมซากุระอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีเรื่องที่น่าสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปอจะเอามาออกคลิปแน่นอนนะคะ ขอเป็นข้อที่แปลกๆเลยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องสุดแปลกในเกมซากุระ 5 อย่างในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยว part หน้านะคะ ปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน